สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กส้ม สูตรเค้กชิฟฟ่อนส้ม สูตรเค้กชิฟฟ่อน 3 เหลี่ยม สูตรเค้กง่ายๆ ลายสวยผิวไม่ลอก เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการแยกไข่ค่ะ สูตรนี้ใช้ไข่เบอร์ 2 จำนวน 4 ฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน โดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาว แยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อน ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดง ตามด้วยนมสด น้ำเปล่า น้ำมันรำข้าว เสร็จแล้วจะใส่กลิ่นส้มลงไป ตามด้วยสีผสมอาหารสีส้มเล็กน้อย จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนจนเข้ากันดี เราก็จะใส่แป้ง ก็จะมีแป้งเค้กและผงฟู ร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไป จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้จะใช้แป้งบัวแดงค่ะ คนจนเข้ากันดีก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อน ต่อไปเราก็มาตีไข่ขาว เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่ครีมออฟทาลงไป ถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้ จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายไปจนหมด โดยแบ่งใส่ 3 ครั้ง แต่ละครั้งให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาที ต่อไปก็ตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดปานกลาง ปลายงองุ้ม เสร็จแล้วเราก็จะตีต่ออีกประมาณ 30 วินาที เพื่อเป็นการตัดอากาศ นำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดง โดยคนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือ แจ็คตักแบ่งมาผสม 3 รอบ ทั้งนี้จะต้องคนด้วยความเบามือและทำด้วยความรวดเร็ว หากคนนานอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเรายุบ ไม่นุ่มฟูได้ ใช้ได้ทั้งตะกร้อมือและไม้พาย เอาที่แต่ละท่านสะดวก จากนั้นตักแบ่งส่วนผสมมาเล็กน้อย เพื่อผสมกับสีผสมอาหารสีส้ม ใส่สีลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วก็นำส่วนผสมนี้ไปใส่ในถุงบีบ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นมาเตรียมถาด ใช้ถาดขนาด 10 x 10 x 1.5 นิ้ว ทาเนยหรือน้ำมัน แล้วก็วางกระดาษรองอบ จากนั้นเทส่วนผสมลงไปทั้งหมด เทส่วนผสมลงไปแล้วก็เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาด แล้วก็อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศด้วย นำส่วนผสมที่ใส่ถุงบีบไว้ มาวาดเป็นเส้นบนหน้าเค้ก ดูตามคลิปเลยค่ะ ใช้ไม้ปลายแหลมวาดเป็นลวดลาย โดยลากขึ้นลง ดูตามคลิปเลยค่ะ จากนั้นก็นำเข้าอบกันเลยค่ะ แจ็คอบที่อุณหภูมิ 170 องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม โดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 25 นาที เมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตา กระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัว เราก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะ หลังจากเค้กเย็นแล้วเราก็นำเค้กออกจากถาด ดึงกระดาษที่รองอบออก แล้วก็มาตัดแบ่งตามต้องการ วันนี้แจ็คจะทำเป็นเค้กชิฟฟ่อน 3 เหลี่ยม แจ็คจะตัดแบ่งออกเป็น 3 ชิ้นแบบนี้ จากนั้นทาครีมลงไปบนเค้กแผ่นใดแผ่นหนึ่งค่ะ แล้วก็ปาดให้เรียบ เสร็จแล้วแจ็คจะตกแต่งด้วยฟิลลิ่งส้ม บีบฟิลลิ่งส้มลงไปบนครีม แล้วก็เกลี่ยให้เรียบ จากนั้นนำเค้กอีกชิ้นหนึ่งมาแปะด้านบนค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดแบ่งตามขนาดที่ต้องการ 1 ถาดจะตัดได้ 12 ชิ้นค่ะ ตัดเค้กออกเป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมด 6 ชิ้นเท่าๆกัน จากนั้นตัดแบ่งตามรอยทะแยง ก็จะได้ทั้งหมด 12 ชิ้นพอดี เค้กชิฟฟ่อนส้มสูตรนี้เนื้อนุ่ม หอมอร่อย หวานกำลังดี ตัวครีมวันนี้ใช้เป็นวิปปิ้งครีมแบบ non-dairy ค่ะ หากใครชอบชิฟฟ่อน ลองทำชิฟฟ่อนส้มสูตรนี้ดู เนื้อเค้กนุ่มทำง่าย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ